โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับมาพบกับผมเหมือนเดิม <laughs> ที่ช่องน้าหมูปั่นสล็อตนะแล้ววันนี้นะก็เอ้ยทำไม กล้วยแหลกๆวะ อ่ะ ก็ช่างมัน ก็มาอยู่ที่ทุน หนึ่งพัน นะคุณผู้ชมกับเกม The Way of Qilin Way of Qilin ไป ปรับเทอร์โบน auto สามสิบ เทิร์นโบนไป ทำไมแหลกๆวะกล้วยกู ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะ อาจจะเป็นที่ กล้องก็ได้ใครจะไปรู้ <coughs> ตัวคิวหอมๆโอ้โหวายแถวสี่โอ้ยมีได้ใช้เว้ย เกมนี้ก็อยู่ในค่าย PG นะจ๊ะ ตัวเคดิอุ้ย ตัวเคนะ <coughs> ถ้าเป็นตัวเค ก็รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะไม่แนะนำให้ทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ โอ้ยตัวเคตัวเคแถวสองแม่งไม่มีด้วย เกมนี้ออกจะไหลยากๆนะคุณผู้ชมจริง แต่เวลาคอมโบเข้าทีมันก็โหดกว่าเกมอื่นๆอ่ะ <laughs> scatter สี่ตัวขึ้นไป ถ้าผมแนะนำนะคุณผู้ชมถ้าคนคนคนที่มีทุนพันก็ ผมว่า อุ้ยไอ้เหี้ย ล้างกระดาน ก็ bet ประมาณ สามสิบนะคุณผู้ชมไม่ไม่เกินห้าสิบถ้าทุนพันห้าสิบนี่ผมว่าเยอะ ไอ้เหี้ยแต่ดอกนี้พลิกนรกว่ะ comeback กลับมาเท่าทุน comeback comeback ก็ขอฝากสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังเป็นครั้งแรกนะก็ขอฝาก subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจนะ แล้วส่วนใครที่อยาก เข้ากลุ่มช่วงเวลาการแตกค่าย PG นะก็ ลิงก์คลิปอยู่ด้านล่างเลย เราสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะ อุ้ยผักกาด ถุงแถวสองอ่ะเออถุงแถวสองตัว A แถวแรก ตัว N แถวแรกสวยงาม ตัว K แถวแรก โอ้ยตัว N อีกแล้ว เอาตึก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  มา อืมเรียบร้อยแม่งตัวสี่กับตัว Q เต็มเลยวะ แต่ทำไมกล้องแหลกวะ เฮ้ยสิง กล้วยแหลกๆเว้ยกล้วยแหลก ส่วนใครที่อยากเห็นผมเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะแต่ช่วงนี้รู้สึกเงียบๆเหงาๆมีแต่คนมาเกรียนช่องแชท <laughs> เกรียนแชท เฮ้ย อืมมีแค่ตัว J เวน ตัว Q ไอเวน โอ้ผักไม่ลงแถวสาม เอาตัวเจน อืมตัวคีน เฮ้ยแถวแรกถ้าเป็นหม้อนะถ้าแถวแรกมีหม้อลงนะ เอาฟรีเกน โอเคแถวสามไป โอ้ยมีวายรออยู่จ้า เอาช่องอีกเยอะเลยมีวายแถวสองช่องอีกเยอะ โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไม่ได้ใช้อะไรวะ อู้ผัก วันนี้กิเลนไหลโอเคนะคุณผู้ชม ขึ้นขึ้นลงลง พอได้ลุ้น โอ้ยมีตัววายรออีกแล้ว เสียอย่างเดียวนะถ้ามันมันน่าจะคูณให้ด้วยคุณผู้ชมอุ้ยเหี้ย ล้างกระดานหลายรอบลุ้นฟรีเกมอีก ผักกาดแถวสามไม่มีอีกแล้วถ้าผักมานะ แต่เข้าฟรีเกม เมื่อกี้ลุ้นแต่ผักไม่ได้มองฟรีเกมคุณผู้ชม <laughs> ก็ได้อยู่ กำไรสองพันเอ้ยกำไรสองร้อย ไป กำไรสองร้อย เอ้ยดอกแรกก็ต้องเก็บคูณก่อน กำไรสองร้อยจ้า เข้าฟรีเกมอีก เอ้ยตัวเค อ้าวแม่งได้หมุนหล่น ฟรีหมุนหล่นสองหมุนว่ะ งานนี้ได้ล่อน ยาวอยู่ โอ้โห สวย แถวสองว่าไงตัวคิว โคตรเกลือ แต่หมุนยังเยอะอยู่เว้ย วาวครั้งแรก เอ้ยมีสิบอืม โอ้โห มันไม่ได้ลุ้นเหรอคุณผู้ชมเวลามัน สิบแถวสามไปโอ้ เปลี่ยนเป็นเลขสิบให้หน่อยก็ไม่ได้ เวน ก็ขออภัยในคำหยาบคายเลยนะครับ เอาเหรียญกับสิบอืมสามร้อย โอเค จัดไปสี่ร้อยแปดจับตาดูเจ็ดพันสองร้อยเวน <laughs> โอเคจับตาดูน อืม วู้ เจ็ดพันห้าร้อยสิบสอง ไอ้เหี้ยเจ็ดพันสองเมื่อกี้ ตัวเคน แบบ บุ๊บ บุ๊บบับเหรียญอีกหกสิบ ได้อีกพันหนึ่ง โอ้โห ใครว่าไม่มา ทุนพันปันหมื่น <laughs> โอเคได้เลิกแล้วมั้งเนี่ย พอแล้ว ถ้าช็อตนี้ไม่มาคือไม่เหลือไม่ได้เนี่ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยทำให้เสร็จสวยๆกัน เอาแม่งก็ไหลอีก เออเอาเอาเข้าไป อืม เอา มึงนี่เนาะ สงสัยมันไม่อยากให้เราเลิกคุณผู้ชม <laughs> ไป โอ้โห โอ้โหมันก็ไหลอีกเอา อ่ะโอเค พอละ ก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังเป็นครั้งแรกนะขอฝาก subscribe ด้วยนะครับ ก็ใครอยากเห็นผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้คลิปนี้ก็ พอละ บายบายจุ๊บจุ๊บโอ้ โอ้โห <laughs>